สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ พบกับครูนาเช่นเคยกับรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของการบอกอันดับที่ของสิ่งต่างๆ ต่อไปเรามาดูนะคะคำที่ใช้บอกอันดับที่ของสิ่งต่างๆ มีดังนี้ คนที่ ชั้นที่ และอันดับที่ ต่อไปนะคะเรามาดูอันดับที่ของการแข่งขันวิ่งมาราธอนมานพวิ่งเข้าเส้นชัยคนแรกดังนั้นมานพได้อันดับที่ 1 มาวินวิ่งเข้าเส้นชัยหลังจากมานพดังนั้นมาวินได้อันดับที่ 2 และภูมิวิ่งเข้าเส้นชัยหลังจากมาวินดังนั้นภูมิได้อันดับที่ 3 นักเรียนสังเกตนะคะการบอกอันดับที่นะคะของสิ่งต่างๆในนี้ก็คือเราจะใช้คำว่าอันดับที่ อันดับที่ 1 อันดับที่ 2 และอันดับที่ 3 ตามลำดับนะคะ ต่อไป จัดลำดับมาการมาถึงที่นัดหมายของการซ้อมฟุตบอลนะคะอาคินมาถึงที่นัดหมายเป็นคนที่ 1 อลันมาถึงที่นัดหมายเป็นคนที่ 2 อาริมาถึงที่นัดหมายเป็นคนที่ 3 และอามี่มาถึงที่นัดหมายเป็นคนที่ 4 จุดข้อนี้นะคะการบอกอันดับที่ของสิ่งต่างๆก็คือเราจะใช้คำว่าคนที่นั่นเองนะคะนักเรียนสุดท้ายนะคะ ครูนะคะจะให้ชั้นวางนะคะก็คือของไม้บรรทัดนะคะเป็นอันดับที่ 1 นะคะด้านล่างนะคะไม้บรรทัดอยู่ชั้นที่ 1 กบเหลาอยู่ชั้นที่ 2 ปากกาอยู่ชั้นที่ 3 ยางลบอยู่ชั้นที่ 4 และดินสออยู่ชั้นที่ 5 อันนี้นะคะอันดับที่ของสิ่งต่างๆนะคะคือจะใช้คำว่าชั้นที่นั่นเองค่ะนักเรียนทบทวนกันอีกรอบนะคะว่าวันนี้เราเรียนเรื่องการบอกอันดับที่ของสิ่งต่างๆมีคำอะไรบ้างคะที่ใช้บอกอันดับที่มีใช้คำว่าอันดับที่คนที่และชั้นที่นั่นเองค่ะนักเรียนต่อไปเรามาดูภาระงานในวันนี้นะคะนักเรียนให้นักเรียนนะคะทำนะคะลงในหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะหน้า 5 หน้า 6 หน้า 7 นั่นเองค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่ในคาบหน้าค่ะนักเรียนบ๊ายบาย